สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้ เรามาดูกันดีกว่าสำหรับเกม Ocean Shooter นะสำหรับตรงนี้นะเราจะมาลองทำการ ติดตั้งลองดูนะทุกคนว่ามันยังสามารถถอนได้อยู่ไหมหลังจากมีการเด้งออกนะทุกคนจากโทรศัพท์ของเรานั่นเองอาจจะเป็นแอปที่ไม่ปลอดภัยก็ได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะตรงนี้นะครับผมจะไม่แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะไม่แปะลิงก์ใดๆทั้งสิ้นไว้นะกลัวเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแล้วเกิดความเสียหายนั่นเองผมจะเป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะมาดูกันดีกว่านะครับทำการกดคลิกตัวที่เราจะทำการติดตั้งได้เลยนะทุกคนกดอัปเดตกันก่อนนะสำหรับตรงนี้นะครับเป็นแอปที่เด้งออกจากโทรศัพท์ของผมผมก็งงๆอยู่นะเขาเขียนบอกว่า แอปนี้เป็นแอปอันตรายอาจทำให้อุปกรณ์ของคุณไม่ปลอดภัยได้นั่นเองทุกคนอาจจะฝังมัลแวร์แต่ตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวกับแอปธนาคารของผมนะผมได้ย้ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นเครื่องที่ผมไม่ได้ใช้นั่นเองนะทุกคนก็เลยหยิบยกมาทำคลิปลองดูนั่นเองนะทำการกดยืนยันนะมาดูกันว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้เนี่ยทุกคน ลองใหม่นะ <laughs> ทำไมติดตั้งไม่ได้เนี่ย รับทราบเพื่อจะทำการติดตั้งนั่นเองนะมาดูนี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการสแกนไวรัสกันก่อนนะทุกคนว่ามีไหมนะทุกคนว่ามีไหมตรงนี้ก็ไม่มีนะทำการกดคลิกเปิดได้เลยมาดูว่าด้านในจะเป็นยังไงนั่นเองตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Ocean Shooter ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาดูกันดีกว่านะว่า จะยังสามารถ เล่นได้ปกติไหมนะทุกคนผมสงสัยเหมือนกันแหละนะมาดูกันดีกว่านะ นี่ตรงนี้นะครับสังเกตดูนะก็ปกตินะทุกคนกดเป็นปกตินะมีตัวอื่นไหม มีเป็นปกตินะทุกคนเหรียญของเราเลเวลของเราก็เป็น VIP 4 เหมือนเดิมนะฮะ VIP 4 เหมือนเดิมแล้วก็แจ้งให้ทราบตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนตรงนี้นะครับก็ จะเป็นเหมือนเดิมปกติเลยเดี๋ยวเราลองทำการสุ่มเล่นลองดูแล้วกันนะทุกคนสุ่มเล่นลองดูแล้วกันเอาตัวไหนดีตัวไหนดีทุกคน เอาอาหารหน่อยแล้วกันมาดูหมวดอาหารกันบ้างนะมาลองเล่นหมวดอาหารกันบ้างนะครั้งละ 2,000 เหรียญนะตรงนี้เป็นเกมฟรีนั่นเองนะ ได้ไหมทุกคนโอ้โหไม่ได้ละ จะได้ไหมเฮ้ยได้อยู่มา นี่ตอนนี้เราก็ได้สปินฟรีมา5ครั้งทุกคนได้สปินฟรีมา5ครั้งนะมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสุ่มได้อะไรนะ ได้ไหมไม่ได้อ่ะ ได้อีกไหมได้ไหม โอ้เฮ้ยเราไม่มีดวงอะไรเลยเดี๋ยวนี้ มาลุ้นรอบสุดท้าย โอ้โหไม่มีดวงอะไรเลยทุกคน ได้ไหมได้ไหมโอ้นี่มาแล้วทุกคนมาแล้วนะ บวกเพิ่มทยอยบวกเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วนะ ฟับฟับมาได้ไหมได้ไหมต้องได้สิทุกคนเอ้ยไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไรนะ จะสุ่มได้อีกไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วทุกคน มาพอแล้วทุกคนพอแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับตรงนี้นะผมสงสัยเหมือนกันนะว่าจะยังสามารถถอนได้ปกติไหมนะทุกคนตัวที่เราจะทำการทดลองก็คือเชิญเพื่อนได้เงินนั่นเองนะทุกคนเชิญเพื่อนได้เงินสำหรับตรงนี้นะครับเราจะทำการถอนออกลองดูสักเท่าไหร่ดีสัก50 บาทลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าสามารถถอนได้ไหมนะทุกคนตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าละกันขอเป็นคลิปหน้านะสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมทีหลังนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเราลองถอนเลยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อจะไม่ให้มันยุ่งยากนะทุกคนในคลิปหน้ามาลองถอนให้เพื่อนดูเลยแล้วกันว่าสามารถถอนได้ไหมสังเกตเวลาตอนนี้นะ 13:10 น.นะทุกคน 13:10 น.มาลองถอนกันดีกว่าว่าเงินจะเข้าไหมนะ ทำการกดคลิกที่ถอนนะฮะทำการกดยืนยันการถอนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนได้ไหมทำการกดตกลงนะฮะทำการกดยืนยัน ตอนนี้นะครับมาดูว่าเงินจะเด้งเข้าบัญชีเราไหมนะทุกคนหรือไม่สามารถถอนมาได้ เดี๋ยวมาเช็คดูกันดีกว่าของ True Money Wallet เลยละกัน เพราะเราลองดูแล้วทุกคนมันไม่เด้งเข้าบัญชีของเรานะทุกคนไม่มีการแจ้งเตือนนะ เราก็เลยกดมาที่บัญชีของเราเลยละกันนะครับสำหรับ True Money Wallet นะที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้ ผมบอกไว้ว่าการถอนนะใช้ ช่วงเวลาอยู่ที่ 13:10 น. 11 นาทีใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูที่รายการการถอนของเรากันดีกว่า เฮ้ยทุกคน เข้าเฉยเลยอ่ะทุกคนเข้าเฉยเลย เข้าเป็นปกตินะสังเกตนะทุกคน DLOCAL นะทุกคนสังเกตตัวด้านบนที่เป็นเหรียญนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะสังเกตดูนะครับเข้าช่วงเวลาไหนกดคลิกเข้าไปดูกันดีกว่านะสำหรับตรงนี้นะครับเข้าช่วงเวลา 13:10 น.กับอีก53 วินะทุกคนตรงนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ 50 บาทนะทุกคนก็เลยสงสัยเหมือนกันแหละนะทุกคนหลังจากที่เด้งออกจาก Play Store แล้วนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ทำการโหลดจากด้านนอกเข้ามายังมือถือของเรานั่นเองนะก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะแต่ผมจะไม่แปะลิงก์ไว้ให้ใดๆไว้นะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยพี่ดาวน์โหลดจากไหนไม่บอกละกันนะทุกคนกลัวเพื่อนๆโดนไวรัสนะทุกคนโดนแค่ผมคนเดียวก็พอแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยนะทุกคนตรงนี้ไม่บอกละกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่แอปของเรากันดีกว่าสำหรับแอป Ocean Shooter ว่ามีตัวไหนน่าสนใจยังมีตัวไหนที่ยังสามารถเล่นได้ไหม จากที่เราได้ทำการถอนออกไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูที่จดหมายของเรากันดีกว่านะทุกคนสำหรับตรงนี้นะเอ้ยเดี๋ยวมีอีเมลตัวไหนที่มาแจ้งนี่นะทุกคนเขาเขียนบอกไว้ว่าเรียนลูกค้านะทุกคนเรียนผู้เล่นทุกท่านเนื่องจากขณะนี้ Google App นะทุกคนไม่สามารถเติมเงินได้ผู้ใช้ Google App นะทุกคนกรุณาไปที่ศูนย์เติมเงินนะทุกคนโอ้โหก็ตรงนี้นะทุกคนเพื่อนๆก็ต้องทำการติดต่อสำหรับใครที่เป็นสายเติมนั่นเองนะทุกคนลองคลิกสำหรับใครที่เป็นสายเติมกันดีกว่านะมีไหมทุกคนนี่ก็จะมีแบบนี้นะสำหรับใครที่จะทำการเติมนะตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการเติมเดี๋ยวมาลองเล่นใครที่เป็น VIP กันดีกว่าเราจะมาผลาญคูปองกันดีกว่าในคลิปนี้นะ <laughs> มาลองเล่นสำหรับคนที่มีคูปองอ่ะทุกคนมาลองยิงกันดีกว่านะเผื่อได้คูปองเยอะๆอ่ะทุกคนมาดูนะว่า จะสามารถยิงได้ไหมนะทุกคนแล้วก็จะทดสอบยิงลองดูด้วยนะทุกคนเหรียญมันจะแตกไหมทุกคนทำไมโทรศัพท์ผมออกแหลกๆเนี่ย <laughs> หรือเป็นด้วยความร้อนเฮ้ยช่วงนี้ร้อนมากเลยนะทุกคน โอ้โหเฮ้ยใช้ได้อยู่นี้แตกค่อนข้างดีมากเลยนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสำหรับห้องกันบ้างเปลี่ยนห้องก่อนนี่เจอแล้วทุกคน ยิงครั้งละ2ทุกคน แต่ให้ผมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับ มายิงเฮ้ยได้อยู่ทุกคนค่อยยิงไปเรื่อยๆนะเอาไม่เอาดีกว่าเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาด่านใหม่ด่านใหม่ นี่เฮ้ย เอาเรื่องอะทุกคนรอบนี้เอาเรื่องนะ โอ้โหจะหมดแล้ว <laughs> เรานี่แหละจะหมดตัวแล้ว <laughs> จะหมดตัวแล้วทุกคน หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็ยังสามารถยิงได้ปกติอยู่นะยังสามารถยิงได้ปกติอยู่ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ สงสัยนะครับว่าแอปนี้บินอยู่หรือเปล่านะทุกคนบินเฉพาะอยู่ใน Play Store เท่านั้นนะทุกคนถ้าอยู่ในเว็บนอกถ้าเราทำการดาวน์โหลดมาทุกคนตรงนี้ตัวที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ทุกคนที่เพื่อนๆเห็นนะก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่สงสัยนะทุกคนสำหรับ Ocean Shooter หายไปไหนนะทุกคนก็เด้งออกจากมือถือของเรานะประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ